เนาะ
เป็นน้ำ
ฮากน้ำฮากลมหั้นแหละ เพราะเฮาบ่ได้กินหยังเด้ โอ้ย เมื่อยนำอันนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย อีกคนหนึ่ง แบบมัน เฮาขยูฮากดูๆ แล้วมันยังเฮ็ดให้เฮาเมื่อยได้ แม่นบ่ แบบมันเกร็งท้อง เป็นตาเมื่อยนำเนาะ อาการเพิ่น ก็มาหาน้องสุดใจมื้อนี้ก็ดี มาอัปเดตอาการ เพราะว่าเข้ามามื้อนั้น ว่าน้องลุกบ่ได้ ก็เลยบ่ได้รบกวน มามื้อนี้ก็ว่าเมื่อยอีกแหละ เจ็บหัว เจ็บท้อง น้องก็แบบ หนาวบ่ หนาวนำบ่ น้องเฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ นอนตุ้มผ้าห่มบ่ ข้าวก็กินบ่แซ่บ บ่อยากฮอดข้าวหัว
เจ็บหัวปวดท้อง
เจ็บหัวปวดท้อง
ปวดท้อง ปวดฮากพร้อม
ฮากโลด ฮากลงหั้นแหละ แล้วก็เทน้ำลง ฮากลงป่องหั้นแหละ ฮากมันก็บ่มีหยังแหละ เพราะว่าน้องบ่ได้กินหยัง มันก็ฮากลมไปหั้นแหละ เนาะ
เป็นน้ำ
ฮากน้ำฮากลมหั้นแหละ เพราะเฮาบ่ได้กินหยังเด้ โอ้ย เมื่อยนำอันนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย อีกคนหนึ่ง แบบมัน เฮาขยูฮากดูๆ แล้วมันยังเฮ็ดให้เฮาเมื่อยได้ แม่นบ่ แบบมันเกร็งท้องนี่ แถมบัดฮากบัดบ่มีหยังนี่นะ ฮากน้ำฮากลมออกมา โอ้ย บ่จักแนวสิเว้า อันนี้ก็ดี ข้าวน่ะกินจักคำมื้อเช้าน่ะ
กินบ่หลายเนาะ
หากกินมื้อละสามเวลาคือเก่าบ่
บ่
ตอนนี้ โดยตอนนี้คือน้องมีแต่อยากนอนอย่างเดียวแม่นบ่
แม่น มันเมื่อย มันก็ปวดท้องปวดหัวพอดี
มันมาพร้อมกันโลดเนาะ
โดย
อาการนี่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เข้ามาหาน้องมีมื้อนี้แหละ พ่อก็ไปเบิ่งงัวเลย แถมบัดอยู่ผู้เดียวอีกนี่ ลูกสาวก็ดี เพิ่นหาหยังให้กินซะมื้อเช้าน่ะ
บ่อยากเข้า
ลูกสาวลุงบุญมี ลูกสาวเดียว กันอย่างหากกะขะโยหากออกมาเลยแหละ หมากไม้หมากตอกได้บ่คิดอยากเลยบ่ แบบกินให้มันชื่นปากหั้นนะ
ได้กินแต่น้ำส้ม
อยากกินแต่น้ำส้ม
แม่น
ได้กินแล้ว
ได้กินอยู่วานนี้
อ๋อ กินแล้วดีบ่ชื่นปากบ่
กินน้ำส้มคือบ่ปวดฮากแล้วเพิ่นว่าดอก
อ๋อ
แบบมันสิแบบล้างคอล้างจั่งเดะ น้ำส้ม แต่มันแบบ อาหารเรื่องจั่งมันสิบ่อยากเดะ
โดย เห็น ตานี่เบื้องใดแปลว่ามันมัวกว่าหมู่ตอนนี้ หรือว่าส่ำกันบ่
ส่ำกัน
<coughs> หากเห็นหน้าอ้ายอยู่นี่เห็นอยู่ บ่เห็นเนาะ
บ่
เห็นเป็นลางๆแม่นบ่ เป็นขาวๆบ่
มัว มัวหมด
มัวไปเลย หากจำได้อยู่บ่ว่าไผเข้ามานี่
จำได้อยู่
เฮือนเถียงไร่เถียงนาบัดอยู่ไกลหมู่ไกลพวก บ่มีหมู่มีคู่ มาเล่นมาหัว พ่อเลาก็ไปตามประสาเลาแหล้วเบิ่งงัวเบิ่งแบ้ ฮอดเวลากินพู้นแหล้วจั่ง มาหาข้าวให้ลูกกิน หาวนอนบ่น่ะหรือว่าหยังหาก หลังมือน้องน่ะเป็นหยัง
เป็นแผล
เกาแล้วมันเป็นแผลบ่
มันเป็นเองมัน
ว่าเป็นเองเนาะ หากคันอยู่คันอยู่บ่
คัน
สิฮากอีกเลย ฮากโลดคันอยากฮาก ให้โทรตามพ่อมาให้บ่นี่
บ่ เดี๋ยวเลาก็มาเองแล้ว
เมื่อยเนาะ สาวสาวแท้หายใจก็ดี ไป น้องเข้าไปนอนพักผ่อนซะ
โดย สบายดี
โดย โดย ไป บ่เว้าหลายแหละ เพราะว่าเว้าไปก็เมื่อยเด้ ก็สิบ่รบกวนน้อง ให้น้องพักผ่อนซะ ค่อยเด้อ ล้มได้ ไหวอยู่บ่นี่ โอเคอยู่เนาะ เข้าไปหาเนาะ
โดย
โอ้ย เมื่อยนำพี่น้องเอ้ย ลงไปก่อนเฮาก็ได้ อันนี้ก็กันแบ้ ประตูกันแบ้ ถ้าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมก็ ที่มาติดตามบ่าวลาวหั้นนะ ก็น่าสิฮู้ และน่าสิฮู้จักน้องดีเนาะ อยู่กับพ่อสองคนพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่อนอยู่บ่อนเซาเขาก็ดี เป็น สิว่าเถียงก็แม่น ว่าเฮือนก็แม่น แต่ว่าอาการของน้องตอนนี้หนักแท้พี่น้องเอ้ย แย่เนาะ แย่ว่าซั่นซะ อาการนะ เป็นเบาหวาน เบาหวานแห้งก็มันขึ้นตา หึ หมาได้ลูกใช่บ่ หมาแม่ลูกอ่อนแต่นี่โย มันมาบายขาได้ เห็นเจ้าของบ่ฮู้ ได้ยินแต่เสียงหมา พี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เฮาก็บ่จักแนวสิว่าแหละ เดี๋ยวนี้น้องเริ่มมีอาการแบบเป็นบาดเป็นแผลในร่างกาย ในมือในตีนนี่นะ แต่สงสารชีวิต เป็นผู้สาวโสดอีกต่างหาก บ่เคยมีครอบครัว หากอายุ 20 ปลายปี 23 ปี 24 ปี แต่ว่าด้วยความที่ว่าโชคร้ายและมีโรคแทรกซ้อน จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอยากให้กำลังใจน้อง อยากช่วยเหลือน้องว่าซั่นซะ ก็ยินดีจะเป็นสื่อเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราก็ บ่เว้าหยังหลายเนาะ บ่กล้าเว้าหยังหลายบ่คิดหยังหลายอีก ก็คืออย่างที่ FC เห็นนั่นแหละอาการของน้องนี่มื้อนี้นะคือว่า ถือว่าแย่แหละเนาะเท่าที่เราเคยสัมภาษณ์แล้วก็เคยเข้ามาหาน้องหั้นนะ ถือว่ามื้อนี้ถือว่า แย่สุดๆ ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ